สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่กำลังแตกขึ้นเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง อืม เห็ดเผาะหนังครับ นี่กำลังแตกเลยครับ อันนี้ก็เก็บไปว่าหันนี่ครับ นี่ มันบ่ฮู้ว่าสิมีหมู่นะครับ อันนี้ก็ห้อยเหยียบไปว่าหันนี่ อันนี้ก็น่าจะแม่นแตกมานะครับนี่พี่น้อง เก็บเลยครับพี่น้อง เก็บดอกไก่ก่อนก็แล้วกัน นี่ ฝนตกใส่ครับ เห็ดเผาะหนัง อยู่ใส่ละ แม่นี่ดีครับ อ่อนๆเลยครับหนึ่งก็มันกำลังแตก มองหันบ่เห็นครับยางเหยียบไป ดอกหนึ่ง กำลังอ่อนๆเลยครับ มีบ่น้อ หมองนี่ก็ได้ป่นครับพี่น้อง นี่ครับ ป่น อันนี้เอาถุงมานะครับ ใส่ถุง มันอยู่หกแหน่จังหน่อยนะครับ มองหันไม่เก็บเอานี่นะครับ เดี๋ยวบ่เห็น บ่เห็นหมู่มัน <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ แล้วหาก่อนนะครับ ก็อีกสองดอกครับ อ่อนๆนะครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกอ่อนๆครับ เห็ดเผาะหนัง เกิดในกิ่งไม้ครับพี่น้อง นี่ครับกำลังแตกครับ สองดอก อ่อนๆเลยครับ อ่อนอย่างแห้งเลยนี่ หากันต่อครับ นี่ครับดอกหนึ่ง อืมครับดอกหนึ่ง สองดอก เก็บต่อเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่บ่ นี่ครับพี่น้องกำลังแตกขึ้นครับ นะครับ สี่ดอก ที่จริงมีมีดครับ